สวัสดีครับ สบายดีครับ พี่น้องทั้งสองฝั่งไทยลาว ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวเอนะครับได้ถ่ายทอดบรรยากาศนะครับสองถนนหนทาง สิ่งที่พี่น้องได้เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็คือเพิ่นกำลังทำการก่อสร้างนะครับ ขยายหนทางของจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับ ขยายเพื่อที่จะเตรียมนะครับ เตรียมในการเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซัน ตอนนี้ครับเพิ่นยังมีโครงการนะครับในการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว ระหว่างบึงกาฬแล้วก็เมืองปากซันของประเทศ สปป.ลาวนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องผู้ที่เพิ่นสัญจรนะครับ แล้วก็ที่เพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ฝั่ง สปป.ลาว เพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจอยู่ฝั่งนั้น หรือว่าพี่น้องผู้ที่เพิ่นไปเที่ยวอยู่ฝั่ง สปป.ลาวครับ เพิ่นก็สิได้มีสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามไปอย่างใกล้เนาะ บัดเทื่อพี่น้องผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพิ่นก็สิได้มีสะพานในการขนส่งสินค้านะครับ เป็นโอกาสดีของพี่น้องทั้งประเทศไทยและก็ประเทศลาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเพิ่นก็กำลังทำการขยายทางสี่เลนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมนะครับ เตรียมต่อไปก็สิเป็นเส้นในการขนส่งสินค้านะครับ ต่างประเทศหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ระยะเวลาหรือว่าระยะทางในการสร้างก็ยาวครับพี่น้องครับ ยาว เดี๋ยวบ่าวเอก็สิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งนะครับ หม่องที่เพิ่นกำลังสร้าง พี่น้องกำลังสร้างสะพานไทยลาว มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเลยนะครับ ได้ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งก่อนเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องจั่งตามติดเบิ่งบรรยากาศนำกันกับบ่าวเอไปเรื่อยๆครับ
ตื่นเต้นจนตลอดฮอดเมืองจีน ถึงสิบสองปันนาต่อกันฮอดเมียนมา โง่ลงมาทางใต้เชียงตุงคุ้งป่าหลวงน้ำทาบ่อแก้ว แถวน้ำดอกแม่โขง เมืองเชียงของอยู่ส่งส่ง ส่งส่งฟากฝั่งทางขวา เมืองเชียงคำเชียงกลางได้อยู่ทางไทยพี้ เขาคีรีขวางขันติดกัน กันระหว่างอำเภอปัวทงช้างอยู่ทางกำ
นี่นะครับพี่น้องครับ หลังจากที่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เส้นทางที่เพิ่นกำลังทำการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็ได้กำลังที่จะเข้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นเส้นทางเชื่อมต่อนะครับ ของจังหวัดสกลนคร และก็จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ตั้งขึ้นใหม่ แต่มีการพัฒนาโดยเร็วครับพี่น้องครับ เป็นจังหวัดเล็กๆ แต่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีกับพี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬ และก็พี่น้องใกล้เคียงในแถบแม่น้ำโขงนะครับเนาะ โอ้ เป็นตาสะออนครับ อันนี้ก็ขอถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ ได้เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับบ่าวเอกได้เดินทางมาฮอดนะครับ จุดที่เพิ่นเฮ็ดถนนหนทางนะครับ จุดตัดระหว่างเส้นทางที่ผมถ่ายให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ นี่ครับย้อนไปข้างหลังคือเส้นทางที่ผมผ่านมานะครับ จากทางอำเภอคำตากล้านะครับแล้วก็ผ่านมาพรเจริญศรีวิไลนะครับ แล้วก็ทางหน้านั้นจะเป็นตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับ เส้นทางที่ผมมานะครับก็เลี้ยวนี้ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวหรือว่าหนทางที่เพิ่นกำลังตัดเข้าไป เพื่อที่จะไปเฮ็ดสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้บ่าวเออยู่ต้นทางครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นการก่อสร้างข้างหน้าบ่ครับ นี่นะครับคือเพิ่นกำลังเตรียมที่จะเฮ็ดหนทางนะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่พาน้องเบิ่งโครงการครับพี่น้องครับ นี่ครับสำนักบริหารโครงการทางหลวงระหว่างประเทศครับพี่น้องครับ ถนนศรีอยุธยาแขวงทุ่งพญาไทนะครับ เขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร อันนี้คือโครงการครับพี่น้องครับ โครงการป้ายโครงการที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ นี่ป้ายสัญญาที่เพิ่นกำลังพากันสร้างนะครับ งบประมาณในการสร้างนะครับ831,110,000 บาทนะครับ นี่คืองบประมาณในการสร้างนะครับ831,110,000 บาทถ้วนนะครับ นี่คือสัญญาและก็จำนวนเงินในการสร้าง อันนี้คือโครงการครับพี่น้องครับ ป้ายแผนผังนะครับ นี่ครับป้ายแผนผังโครงการพาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่พน้องไปนะครับ ตอนนี้ครับบ่าวเอกอะได้อยู่ประมาณจุดเริ่มต้นโครงการนะคือจุดที่บ่าวเอกยืนอยู่นะครับ ถนนเพิ่งสิตัดไป ตัดไปตัดไปนะครับปุ๊บนั่นก็จะไปฮอดสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับแม่น้ำโขงนั่นคือจุดข้ามนะครับของเพิ่นนี่ เดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งจุดที่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่ด้านพุ่น เดี๋ยวบ่าวเอกสิลัดไปนะครับ อันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ปุ๊บนะครับ ไปตามแผนผังที่ผมได้ถ่ายนะครับ นี่เริ่มต้นจากตรงนี้ครับ นี่เพิ่นก็สิลัดไปนี่ปุ๊บนะครับ บูปลายางปลาอ้อยปลามันไปละตามแผนผังที่เพิ่นเส้นเวไว้ครับ ไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งจุดหมองเพิ่นสร้างสะพานนะครับบ่าวเอกต้องเดินทางเข้าในจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ออกไปเส้นปากคาดนะครับ ไปทางพุ่นนะครับจังสิเห็นนะพี่น้องเนาะให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันโอ้คัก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 นะครับ นี่คือแผนผังแล้วก็ป้ายโครงการเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเดี๋ยวบ่าวเอกสิรวบรัดขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตรงที่เพิ่นกำลังวางแผนในการเฮ็ดสะพานนะครับ ว่าเพิ่นไปฮอดไสแล้ว ที่พี่น้องเห็นโล่งๆนี่คือเพิ่นเตรียมนะครับ เตรียมที่สิเฮ็ดหนทาง เตรียมที่ตัดเฮ็ดถนนเข้าไปนะครับ คือจังป้ายโครงการเพิ่นให้เบิ่งนะครับ นี่คือแผนผังรูปภาพนะครับ นี่ รูปภาพมันสิเป็นจังซี่นี่ครับ เนี่ยรูปภาพสิเป็นจังซี่เลยนะครับ พี่น้องก็จังถ่าตามติดเบิ่งนะครับ นี่มันจะเป็นจังซี่เลย ในอนาคตนะครับ จุดๆนี้สิกลายเป็นหม่องนี้เลยนะครับ เอ้าเดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่พาน้องนะครับ เดินทางต่อนะครับ เดินทางไปเบิ่งจุดที่เพิ่นกำลังลงเสาเข็มกำลังวางแผนในการสร้างสะพานตามไปเบิ่งบรรยากาศนำบ่าวเอครับ นี่นะครับคือ เส้นทางนะครับในเมืองของ จังหวัดบึงกาฬนะครับ เพิ่นก็กำลังทำการปรับปรุงถนนหนทางนะครับ อย่างที่บ่าวเอเรียนให้พี่น้องได้ทราบว่า เพิ่นกำลังเตรียมที่จะ รองรับนะครับ กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งใหม่นะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเลี้ยวขวานะครับ จะเป็นไปจังหวัดนครพนมนะครับ ถ้าออกซ้ายนะครับจะไปทาง จังหวัด หนองคายครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวเอกก็ต้องได้เลี้ยวกลับทางหนองคายนะครับ ก่อนอื่นที่สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ไปเบิ่ง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งใหม่ เดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับด่านที่บ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์แล้วก็ทีมงานนะครับ ได้พากัน ไปทำการข้าม ที่ประเทศสปปลาวนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งด่านซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ บรรยากาศของจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวว่าเอสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งด่านที่ผมเคยข้ามไปนะครับนั่งเรือข้ามไปเที่ยวสปปลาวว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ช่วงที่ด่านปิดนะครับว่าบรรยากาศอยู่ตรงนั้นสิเป็นจังได เดี๋ยวบ่าวเอสิถ่ายเส้นทางนะครับ ตั้งแต่ทางเขาให้พี่ให้น้องเขาได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ปรับเปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศในการเดินทางนะครับเรื่อยๆให้พี่ให้น้องเขาได้สัมผัสเบิ่งนำกัน ว่าถ้าได้เป็นความรู้ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง นะครับ ว่าเส้นทางในการเข้าไป หมองด่านเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เขาต้องทำการยูเทิร์นซะก่อนครับพี่น้องครับ ยูเทิร์นก่อน เพื่อที่จะ ไป ด่านนะครับ ที่เขาเคยข้ามไป ยูเทิร์นรถกลับก่อน หลังจากที่เขาทำการยูเทิร์นเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ มันก็สิมีซอยให้เขาเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะไปด่าน เดี๋ยวว่าเอสีพาพี่น้องไป พี่น้องหลายคนที่เพิ่นบ่ทันเคยมาเนาะนะครับ เดี๋ยวบ่าวเอกก็สิบอกขั้นตอนในการปฏิบัติการนะครับ ก่อนที่เขาสิข้ามไป แต่ว่าช่วงนี้ก็ด่านเพิ่นปิดนะครับ ไป เยี่ยมชมเบิ่งนะครับ ว่าด่านเป็นจังไดในช่วงที่โควิดนะครับด่านปิดอะความเงียบเหงาหรือบ่หรือจังไดเนาะครับเนาะ
เป็นที่น่าตื่นเต้นถ้าพิสูจน์ก็มาเห็นสะพังทองไทยลาวข่าวดังพอปานฟ้าโง่ลงมาทางใต้บึงการปาก
นี่ เขาต้องทำการ
ฟังเสียงทาดตองดังกอง
เลี้ยวนะครับ
ภูเขาควายกัน
เลี้ยวซ้ายเห็นบ่นี่
หัวนัว
เพิ่นก็สิบอกว่าสถานีตำรวจน้ำนะครับ นี่ทำการเลี้ยวซ้ายตรงนี้ซะก่อนปึ๊บ
ยามเดินน้องพี่บึงของหลวงบุงคาตุงคามปาก
ปั๊บ นี่
เจ้าได้กินปล ปิ้งอย่าลืมแก้วแพ้ว
เส้นทางก็สิเป็นจั่งซี้ละ
กินแกงปลาบึก
นี่ครับ
ลืมบักหอยกี ผูกไมตรีกันไว้ ไทยลาวให้มั่นแก่น มาจับมือถือแขน ทั้งหนุ่มสาวและผู้เฒ่า ร่วมเว้าให้พ้องกัน
ให้พี่น้องเฮาได้สัมผัสบรรยากาศอย่างแท้จริง ได้เห็นเส้นทางนะครับ ทุกครั้งที่พวกผมข้ามไป สปป.ลาว พวกผมข้ามไปจั่งใดนะครับ เดินทางจั่งใดนะครับเนาะ
ตั้งตาฝั่งโขง เมืองนครพนมมันหนักอยู่ทรงทรง ทรงทรงน้อยฝั่งทางขวา โคตรตะปูนน้ำ
คิดฮอดเนาะ คิดฮอดเมืองลาวครับพี่น้องครับ เดินทางมาใกล้สิฮอดด่านแล้วก็คิดฮอด สปป.ลาว <laughs> คิดฮอดพี่น้องฝั่งนั้นนะครับ ผมว่าโควิดซาแล้วก็คงสิได้ไปเอาภาพบรรยากาศนะครับ แล้วก็ไปศึกษาวิถีชีวิตของพี่น้องทางนั้นให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ พอตรงนี้เฮาก็เลี้ยวซ้ายครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเลย นี่เพิ่นก็สิบอกว่า นี่ เลี้ยวซ้ายปึ๊บ
ปูชนียสำคัญตั้งแต่โบราณพุ้น
รถกัน
ไปฮ่วมบุญกันถอน อย่าลืม
รถเฮาก็เลี้ยวออกไป
ไปมุกดาหารสารพัดเครื่องใช้
ปึ๊บ
ไปค้าดอกเบียนกัน แขวงสะหวันนะเขตนั้นมาตลอดฮอดเซโปน ข้ามดอนตาลสนุมาน บ่อนเฮือนหิน
นี่แหละครับ คือเส้นทางอะครับ
พายเรือข้ามกรุงพนังบ่อนสร้าง
ต่อไปก็คงสิได้ข้ามสะพานเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เพราะว่าเพิ่นกำลังสร้างสะพานอยู่ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าด่านผ่อนปรนบ่ ศุลกากรนะครับ
สุขสำราญอีพ่อใหญ่หาบคือหน้ากองชัยคนสิ
ทุกครั้งที่ผมเดินทางไป สปป.ลาวครับ ผมสิได้ขี่รถมาจากอุดรแล้วก็มาจอดรถอยู่ตรงนี้ครับ บึงกาฬตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะฝากรถแล้วก็ข้ามไปที่ สปป.ลาว ตรงที่ผมสิถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนี่คือตรงข้ามกับเมืองปากซันนะครับ ของประเทศ สปป.ลาว นี่คือเส้นทางสิมาด่านพี่น้อง ขี่ไปเรื่อยๆ เลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศเนาะ การเดินทางให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันครับ หากพี่น้องผู้ใดเพิ่นอยากไปเที่ยวลาวในช่วงที่ด่านเปิด พี่น้องเพิ่นก็สิได้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ว่าเป็นไปเป็นมาจั่งใดนะครับ มานี่ปุ๊บนะครับ ข้ามสะพานตรงนี้ไป ก็สิได้เลี้ยวขวาครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิเขียนว่า นี่ครับ เลี้ยวขวา นี่ นี่ครับ เพิ่นก็สิเขียนว่า นี่ จุดผ่านแดนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดบึงกาฬ นี่ครับ เส้นทางก็สิไปนี่
เปิงฮีตบ้านก็คือเก่าคือหลัง ไปมาหายามส่งขายสินค้า
ด้านหน้านั่นนะครับ คือด่านแล้ว ฮอดด่านแล้ว
บักแข้งสิลั่นตุ้ม กองบักแข้งสิลั่นตุ้ม สิหายกุม แม่นซื่นใจ
นี่ครับ ทางหน้านี่คือด่าน
แม่นซื่นใจไทยลาวเอ้ย
ด่านศุลกากรนะครับ บึงกาฬซั้นเด้ นี่คือด่านครับ ตอนนี้ด่านปิดนะครับ เพราะว่าโควิดเนาะ ก่อนที่บ่าวเอกับบ่าวนิพนธ์สิข้ามไป แล้วก็ทีมงานสิข้ามไป ต้องเข้าไปจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือหม่องฝากรถนะครับ นี่ ฝากรถกะคืนละ หรือว่ามื้อละ 100 บาทครับพี่น้องครับ นี่เด้ครับ นี่เพิ่นสิรับฝากรถ เพิ่นกะมีการป้องกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นหลังคา แล้วก็ระบบการป้องกันอย่างดีเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เฮาสบายใจนะครับ ข้ามไปนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ บ่าวเอกก็ได้เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนที่พวกผมเดินทางข้ามไปได้นะครับ เพิ่นก็สิจอดรถฝากรถไว้ตรงนี้นะครับ คืนละ 100 นะครับ ฝากไว้ตรงนี้แหละครับ ไป 3-4 มื้อ เป็นหรือว่าไปนานๆ นะครับ ก็สามารถฝากรถไว้ตรงนี้นะครับ ก็สิจอดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่น้องนะครับ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในนะครับเนาะ ก่อนที่เฮาสิข้ามไป เฮาต้องมีการปฏิบัติตัวจั่งใดแน่ แม่นบ่ครับ แต่ว่าช่วงนี้เงียบเหงาซะเหลือเกินครับ เงียบเหงาหลายนะครับ เฮากะย่างมาทางนี้นะครับ นี่คือเส้นทางนะครับที่จะต้องข้ามไปนะครับ เฮ็ดตามมาตรการของเพิ่นนะครับเนาะ นี่ โอ้ ได้มาเบิ่งแล้วก็คิดฮอดคิดถึง เงียบกริบเลยพี่น้อง เงียบเหงาเลยครับ แต่ก่อนหน้านี้พี่น้องทาง สปป.ลาว หรือว่าพี่น้องทางไทยก็สิสัญจรไปมานะครับ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานทางพุ้นแหน่ ผู้เพิ่นมาเฮ็ดงานทางพี้แหน่นะครับ ก็สิเข้าออกได้ตลอดเวลา อันนี้คือขาเข้านะครับ เข้าไทย สมมุติว่าพี่น้องทาง สปป.ลาวเพิ่นมานะครับ เพิ่นก็สิเข้ามาทางนี้นะครับ มาทางนี้ ถ้าเฮาสิข้ามไปประเทศ สปป.ลาวนะครับ เฮาก็ต้องออกประตูนี้ซะก่อน ไปทำการแต้มนะครับ แล้วก็ทำการสแกนพาสปอร์ตซะก่อนนะครับ ในจุดๆ นี้ พี่น้องเพิ่นสิข้ามมาแต่ทางพุ้น หรือว่าเฮาน่ะจะกลับมาประเทศเฮา เฮาต้องเข้าประตูนี้นะครับ เข้ามาแต่ทางพุ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็เงียบเหงาเนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศด่าน เงียบเหงามากเลย แต่ก่อนนี่วุ่นวันวุ่นวันเด้พี่น้องเพิ่นข้ามไปข้ามมานะครับ อันนี้ด่านพรมแดนบึงกาฬ เห็นไหมครับ โอ้ นี่ นี่แหละครับ นี่คือสมมุติเฮาเข้ามาจากทางพุ้นนะครับ เฮาทำการแต้มหรือว่าสแกนพาสปอร์ตเสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็ย่างออกมาประตูนี้ครับพี่น้องครับ ย่างออกมานี่ปุ๊บ นี่ เพิ่นปิดประตูไว้ตอนนี้นะครับ แต่ก่อนเพิ่นก็สิมีการซื้อตั๋วเรืออยู่นี่นะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเรืออยู่นี่ แล้วก็ย่างลงไปตามบันไดตรงนี้ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือนะครับ ไปขึ้นเรือฝั่งนั้น ไปตรงข้ามที่พี่น้องได้เห็นนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเมืองปากซันนะครับ ของประเทศ สปป. ลาว พี่น้องเบิ่ง แม่นบ่เห็นหน้าเจ้า เห็นเฮือนซานก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศเงียบเหงาในช่วงโควิด-19 เนาะพี่น้อง ก็หวังว่าพยาธิโรคาหรือว่าโรคร้ายคือโควิด-19 จางหายไป เฮาก็คงสิได้ไปถ่ายบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง พอดีหม่องนี้คือขาที่เฮากลับมาจากประเทศลาวนี่ เฮาต้องเข้าด้านนี้ เข้าด้านนี้นะครับ เพื่อที่ไปสแกนหรือว่าแต้มพาสปอร์ตออกประตูอีกประตูหนึ่งนะครับ โอ้ กะบ่าวเอกกะมาอัปเดตนะครับ แล้วกะเอาบรรยากาศนะครับ ในการจากไทยสู่ลาว ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับเนาะ คิดฮอดคิดถึงครับ คิดฮอดคิดถึง หลายคนผู้ที่เพิ่นติดตามเนาะ เพิ่นเบิ่งคลิป เพิ่นก็สิรู้ว่าพวกผมนะครับ ข้ามอยู่ตรงนี้แหละ ด่านตรงนี้แหละ ตอนนี้เพิ่นปิดประตูไว้นะครับ ปิดประตูไว้ นั่นคือ นี่แม่น้ำโขง โอ้ นะครับ พี่น้องผู้เพิ่นหาอยู่หากิน เพิ่นก็หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพียงแต่ว่าการสัญจรไปมาไปบ่ได้นะครับ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็นี่ อันนั้นค่อนไปอยู่ทางลาวแล้ว พี่น้องทางประเทศลาวตั๊วหั่นนะครับ มิดจีรี <laughs> พอดีเฮาข้ามไปเห็นบ่ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ให้เบิ่งอันหม่องเฮาต้องเข้าไปแต้มพาสปอร์ตอยู่ลาว นี่ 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 พี่น้อง พี่น้องเห็นหม่องนี้บ่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ ตรงที่บ่าวเอถ่ายเบิ่งนี่ เฮาต้องเข้าไปตรงนั้นล่ะครับ นี่ เพื่อที่จะทำการแต้มพาสปอร์ตแล้วก็ลงบันทึกนะครับ พอดีเข้าไปหม่องนั้นเสร็จ เฮาก็ย่าง ย่าง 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 ย่างขึ้นมา ย่างขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อที่สิไปสแกนพาสปอร์ตเข้าประเทศเพิ่น แล้วเฮาก็จั่งไปต่อรถนะครับ ลงไปตามสถานที่ที่เฮาอยากไป โอ้ คิดฮอดหลายครับพี่น้องครับ บรรยากาศเงียบเหงามากนะ เรือเพิ่นก็บ่ได้ออกแล่นนะครับ นี่คือเรือจอดไว้เลย บ่ได้สัญจรไปไสนะครับ เอานะครับ หลังจากที่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศในการเบิ่งด่านพรมแดนที่เพิ่นข้ามด้วยเรือ เดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งสถานที่ที่เพิ่นกำลังสร้างใหม่ อย่างที่เรียนให้พี่น้องได้ทราบ ไปเบิ่งสถานที่เพิ่นกำลังสร้างสะพานนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปนะครับ ต้องออกไปอีกนะครับ ไป ตามไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ตอนนี้ครับพี่น้องครับ บ่าวเอกเดินทางออกมาจากด่านปากซันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งจุดที่เพิ่นกำลังสิสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาว ระหว่างบึงกาฬปากซัน นี่เพิ่นกำลังขยายไหล่ทางครับพี่น้องครับ เป็นสี่เลน เพิ่นด้านหน้านี่ครับ เพิ่นกำลังพากันทำการก่อสร้างนะครับ ขับรถออกมาจากตัวเมืองบึงกาฬประมาณ 10 กิโลครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังทำการนะครับ สิก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ บ่าวเอกกำลังแวะลงมานะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งนะครับ มาเซ็นเวเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสถานที่ที่เพิ่นกำลังสร้างนี่มันเป็นจั่งใด แม่นบ่ครับพี่น้องครับ โอ้ กำลังก่อสร้าง โอ้ ดีใจครับ ดีใจนำพี่น้อง ผู้เพิ่นสัญจรไปมาอยู่แถวนี้เนาะ แล้วก็สิเป็นการส่งสินค้าระหว่างประเทศนะครับ ดีหลายครับ ที่อำนวยความสะดวกให้พี่ให้น้องเฮาได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเอกสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวเอกได้เดินทางมาฮอดบริเวณที่เพิ่นสิสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 จังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับย่างไปเบิ่งบรรยากาศด้านล่าง ที่เพิ่นกำลังพากันก่อสร้างครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่ ตรงนี้นี่แม่นทั้งเบิดนี่ครับ เนี่ยเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นฝังเข็มฝังหยังไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านล่าง โอ้ โอ้ พี่น้องทางฝั่งพุ้นเพิ่นก็เฮ็ดคือกันตัวนี้ครับ แสดงว่าเพิ่นสิเฮ็ดมาจดกัน มาหากัน นี่แหละครับคือบริเวณที่สิสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ให้พี่ให้น้องเฮาได้สัญจรไปมาอย่างสะดวกสบายเนาะครับเนาะ โอ้ แม่น้ำโขงเป็นหาดทรายด้วยตัวนี้ หาดทรายแม่น้ำโขง เอ้า น้ำแห้งตัวนี้ นี่เหลียวเห็นสันเลยนะครับ ทางพุ้นก็เป็นโขดหินครับ ไปทางพุ้นน่ะจะไปในตัวเมืองบึงกาฬนะครับ ถ้าไปทางนี้จะย้อนขึ้นไปจังหวัดหนองคายครับพี่น้องครับ นี่แหละคือสถานที่ที่เพิ่นกำลังสิสร้างนะครับ กำลังสิสร้าง แต่ตอนนี้เพิ่นกะเตรียมนะครับ เตรียมในการเคลียร์พื้นที่ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่แหละครับ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ บ่าวเอกบันทึกไว้นะครับ อีก 2-3 ปีข้างหน้า พี่น้องก็จั่งย้อนมาเบิ่ง แล้วก็จั่งเบิ่งความเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับเนาะ โอ้ คักๆ พี่น้องคัก ก็สิได้อำนวยความสะดวกเรื่อยๆ พี่น้องสัญจรไปมาก็สิได้สะดวกสบาย ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีหยังครับ เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ บ่ทันได้มีการวางเสาเข็ม หรือว่ามีการลงไปด้านล่างนะครับ สงสัยเพิ่นก็สิสำรวจของเพิ่นแล้วล่ะนะครับ นี่ บริเวณตรงนี้นะครับ กะถือว่าเป็นตัวแทนนะครับเนาะ เป็นตัวแทนมาสำรวจพื้นที่ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมรับฟังกันนะครับ พี่น้องหลายคนที่เพิ่นอยากรู้อยากเห็นนะครับ ระหว่างสะพานมิตรภาพไทยลาวที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่เป็นจั่งใดแม่นบ่ครับ นี่แหละครับคือปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันที่บ่าวเอมาสัมผัสให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวเอสิเอาภาพมุมสูงให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเด้อนะครับ สิให้เบิ่งเส้นทางตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับ มาหาจุดนี้ เดี๋ยวสิเอาภาพมุมสูงฝากพี่ต้อนน้องเด้อ เป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ หลังจากที่ได้เบิ่งภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับ บ่าวเอกะเอาภาพเหล่านี้นะครับ ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ขอเป็นตัวแทนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อย่างที่นั่นฝั่งลาวได้หั่นนะครับ คิดฮอดพี่น้องทางลาว ฝั่งนั้นฝั่งลาวนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวเอกทีมงานบ้านนาก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็มาเบิ่งเส้นทางนะครับ กระบวนการต่างๆ ในการข้ามไปฝั่ง สปป.ลาวนำนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดเนาะ ข้ามไปบ่ได้นะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศเหล่านี้นะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เฮาสิมีสะพานข้ามไป สะพานสานสัมพันธ์ไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดีครับ